มาถึงฟาร์มแล้วนะครับผมเราจะทำการวางเลย3 2 1 มับ น้องก็จะลอยแบบนี้เลยครับ ลอยแบบผึ้งธรรมดา Increase Player Pack Backpack Size by 26.29 กิโลนะครับอ๋อ อุ้ยน้องเป็นกระเป๋าแล้วเนี่ย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
มาโอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นในรูปปกแล้วก็ชื่อคลิปแล้วนะฮะเราจะมาลองเจ้าตัวนี้กันบ้างชื่อว่า Pack Bee นั่นเองครับเพิ่งคราฟเสร็จสดๆร้อนๆเลย มับ เรียบร้อย ได้ตัวมาขนาด 1.29 กิโลนะครับตัวก็ประมาณกลางๆนะทุกคนนะครับเป็นผึ้งงานเนาะแล้ววิธีคราฟนะครับผมก็จะอยู่ล่างสุดเลย จะใช้ Anti Bee Egg Sunflower Purple Dahlia แล้วก็250 Honey ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่านะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้ปาไปรับชมกันเลยและก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยงั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าผึ้งตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างครับโอเคมาถึงเนี่ยก่อนอื่นเลยเอาสักตัวออกก่อนถ้างั้นลุงเอาตัว Petal Bee นี้ออกก่อนนะครับ ออกไปเลยมาถึงฟาร์มแล้วนะครับผมเราจะทำการวางเลย3 2 1 มับ น้องก็จะลอยแบบนี้เลยครับ ลอยแบบผึ้งธรรมดาแล้วในตัวน้องเนี่ยก็จะเป็นกล่องด้วยนะจะห้อยกล่องลงมาด้วยครับเรามาดูความสามารถกันว่าน้องทำอะไรได้ Increase Player Pack Backpack Size by 26.29 กิโลนะครับอ๋ออุ้ยน้องเป็นกระเป๋าแล้วเนี่ยความสามารถของน้องนะครับผมจะขยายกระเป๋าของเรานะครับผม26ช่องเลยทีเดียวแล้วดูเหมือนว่ายิ่งเลื่อนเลเวลนะครับผมนะยิ่งน้องอายุเยอะกระเป๋าเนี่ยก็จะยิ่งขยายใหญ่มากขึ้นนะทุกๆคนเฮ้ยตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมนะสำหรับคนที่ เป็นสายเก็บผลไม้นะครับเต็มกระเป๋าน้องตัวนี้เนี่ยก็ช่วยได้นะทุกๆคนอันนี้คืออย่างเช่น ตอนนี้คือในกระเป๋าลุงเนี่ยก็ มีผลไม้เต็มเลยนะฮะจะขายผลไม้ทุกๆอย่างเลย ขายแล้วแล้วก็จะเหลือตัวที่ล็อกไว้นะครับลุงก็จะปลด ขายหมดเลย มับ เรียบร้อย 20,000 ล้าน นะครับอันนี้คือขายหมดแล้วนะ ก่อนที่จะลองน้อง ขอเก็บน้องก่อน โอเคอันนี้คือเก็บน้องไปแล้วนะความสามารถเนี่ยในการเพิ่มกระเป๋าก็จะไม่มีแล้วแล้วเราก็ไปเก็บผลไม้นะครับผมให้เต็มกระเป๋าเราเลยเราหา harvest เอาใช้ harvest แล้วกันครับในการเก็บมันจะได้รวดเดียว ปั๊บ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  ก็หลายอย่างแล้วนะตอนนี้ เก็บต้นพริกด้วยครับ เต็มต้นพริกต้นองุ่นไปด้วยครับเก็บ ให้เต็มเก็บให้เต็ม โอเคตอนนี้เราเก็บไม่ได้แล้วนะฮะเนี่ยจะหยิบอะไรไม่ได้แล้ว แต่พอมีเจ้าผึ้งตัวนี้นะครับผม พอเราวางไปมับ เอฟเฟกต์ของน้องตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานนะครับมันจะอย่างที่บอกหรือเปล่าครับ26ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 26โอเคครับผมตอนนี้คือกระเป๋าเต็มเป็นที่เรียบร้อย จะเห็นว่าตอนนี้เรา วางน้องแล้วคือขยายกระเป๋าได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยทีเดียวนะในการสำหรับขยายกระเป๋าเลยนะสำหรับตัวนี้ใครที่อยากมีเนี่ยนะครับผมก็ลองไป craft ได้ใครมี sunflower ก็ไปหา craft ได้นะครับพวกดอกไม้ rare ๆแล้วก็มา craft น้องได้ประมาณนี้ครับผมน้องมีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็เอาไปขายเลยครับผลไม้ทั้งหมด มับ 1,000 ล้าน โอเคครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับผึ้งตัวนี้ครับนะครับมีความสามารถในการขยายกระเป๋าเราได้ ใครที่อยากได้นะครับผมนะก็ลองไปคราฟดูครับผมนะก่อนที่กิจกรรมนี้จะหมดก็ลองไปหาน้องมาใช้กันนะฮะน้องๆคิดว่าโหดหรือเปล่าครับสำหรับตัวนี้นะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกๆคนโอเคครับผมถ้าหากน้องๆชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยถ้าใครอยากสั่งซื้อเสื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไว้เจอกันครับผม